สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เลิกเรียนมาแล้วแล้วนุกก็มาหาเด็กๆที่ทุ่งนาปกตินะคะ ก็กลัวเขาจะหิวก็ต้องมาหาเขานะคะ มากับมอเตอร์ไซค์คู่ใจที่แม่นาซื้อให้เนี่ยค่ะ คือให้ความสะดวกสบายได้มาหาเด็กๆได้มาทำหลายอย่างนะคะ คือดีมากๆเลยนะคะ ว่ารถเขาแบบใหม่สภาพดีนะคะ ขับขี่แบบระมัดระวังปลอดภัยนะคะ ขอบพระคุณแม่นามากๆนะคะ ที่เมตตาทั้งอาหารให้เด็กๆ แล้วก็ทั้ง แล้วก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เมตตาอาหารให้เด็กๆด้วยค่ะ นุกกลับมาถึงบ้านก็รีบเอาเด็กๆออกมาผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายกินอาหารในกรงพับนะคะ เพราะว่าอยู่ในกรงทั้งวันเขาคงจะเครียดนะคะ นุกก็ต้องจัดสรรเวลาค่ะ คือมาบ้านเร็วได้นี่ดีเลย มาหาเขามาเล่นกับเขานะคะ แต่บางวันมันก็ติดงานที่โรงเรียนก็คืออาจจะค่ำบ้างก็ไม่ได้ให้เขาออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็สงสารเขาเหมือนกันนะคะ นอกจากวันหยุดจะมีเวลากับเขาเยอะนะคะ นี่นะคะ ชบา ชบาดีขึ้นมากนะคะ นี่ชบากับแม่เฟื่องนะคะ ชบาเขาดีขึ้นมากนะคะ อาจจะได้ไปทำวัคซีนพร้อมกับพี่น้องเขาในครั้งต่อไปเนี่ยค่ะ นี่ก็กลางค่ำกลางคืนก็เปิดไฟไว้ให้อย่างดีนะคะ ไม่ให้มืด ไม่ให้ ถ้าเราไม่เปิดไฟนี่มืดมากเลยนะคะ มืดมองไม่เห็นอะไรเลย นี่ก็เปิดไฟไว้ให้เขานะคะ ใบบัวก็นอนสบายเลยนะคะ ก็เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขด้วยนะคะ มีเห็นเขาได้กิน เห็นเขาได้อยู่แบบ อยู่ดีปลอดภัย เด็กหน้าบ้านเขาก็อยู่หน้าบ้านนะคะ ปลอดภัยนอนเย็นสบายหน้าบ้านนะคะ ไม่ค่อยมียุงชุมแบบยุงไม่น่ากลัวอะไรเลยนะคะ หน้าบ้าน <laughs> แบบมันมีไฟถนนสว่างนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณนะคะ